มาแล้วครับมาแล้วครับ สิบสี่ทับสิบเอ็ดทับหกแปดสิบสี่ทับสิบเอ็ดทับหกแปดจำไว้ดีครับ ลาวพัฒนาฮานอยทั่วไป ถึงลาวสามัคคีลาวพัฒนาครับ ลาวทั่วไปครับผมฮานอยทั่วไปลาวพัฒนาครับผม เมื่อคืนอาจารย์ฝันว่า มี ได้ไปซื้อ แนวทางซื้อเลขแล้วครับ ร้อยคูณร้อยไว้ครับห้าสี่สี่ห้าว่าจันนี้ครับ ปาดเมื่อตรงกันเลยครับมือนี่ห้าสี่สี่ห้าไหม อาจารย์ฝันว่าได้ไปซื้อร้อยคูณร้อยมาดีครับนี่ห้าสี่สี่ห้านี่ครับ อืดนะครับเด้อแต่ว่าอาจารย์บ่ซื้อดอกว่าความฝันเนาะครับเนาะ อืม นี่นะครับเอา อาจารย์ฝันครับอาจารย์ฝันครับบ่แม่นความจริงครับด้วยแต่ว่าฝันว่าได้ไปซื้อตัวนี้นะครับ ร้อยคูณร้อยครับห้าสี่อุ้ยครับเอาฟังมึงกันครับนะครับเด้อ อืม ลาวพัฒนาฮานอยทั่วไป มือนี้ครับ